นี่วันนี้เราก็จะมาแนะนำของเล่นใหม่ของเรานะคะนั่นก็คือ Dragon นั่นเอง ช่วงนี้ฮิตมากคือแบบกำลังแบบ ติดการ์ตูนเรื่องหนึ่ง Dragon Slayer นักสือนั่นเองนี่ เราก็เลยเอามังกรมารีวิว นี่นะโอ้โหงานสวยมาก อยากให้เห็นดูปีกดูปีก โอ้โห จริงๆอะน้องอะใส่ไข่ตรงนี้ได้นะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะรีวิวแบบไม่ใส่ไข่ เข้าไป นี่ก็คือจะคลอดออกมาฝั่งนี้นี่เอง แต่ว่าอันนี้เราจะรีวิวแบบไม่ใส่ไข่ลองเปิดสวิตช์ดูสิ โอ้โห ดูเสียง ดูเสียง โอ้โหลองปล่อยน้องเดิน จะเป็นแบบนี้นะ เดินอย่างนี้นี่เอง ส่วนตัวนี้จะตัวใหญ่กว่านะ เป็นมังกรไฟนั่นเอง เห็นไหม ตัวนี้จะยาวมาก ทั้งยาวทั้งใหญ่ ตัวนี้ยาวและใหญ่มาก ดูสิ ดูสิ โอ้โห นี่ อันนี้ตัวนี้ก็ใส่ไข่ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้เห็นปะปีกจะเป็นแบบเหมือนมังกรไฟเลยเห็นไหม แล้วก็มีหนวดตรงนี้ด้วย อึ๊บ โอ้โห ดูปีก อันนี้ปีกขยับด้วย เห็นไหม เดินได้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าตัวนี้ปีกจะขยับเห็นไหมเห็นไหม ไหนอะลอง ดู โอ้โห อันนี้ถ้าพ่นไฟได้นี่ใส่ CG พ่นไฟ ใส่ CG พ่นไฟ ไหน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 โอ้โห อันนี้เห็นปะ จะมีไฟตรงหัวด้วยนะ เห็นปะ สมกับเป็นมังกรไฟนี่ ตรงตัวก็จะมีไฟเหมือนกันนะ นี่เห็นปะ ใส่ CG พ่นไฟพ่นไฟ นี่ Dragon Slayer ของเราเอง นี่ ไอที่นิ่งตอนนี้คือกำลังฟักไข่อยู่ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ไข่เข้าไป เราแค่จะให้ดูว่า สวยขนาดไหน นี่ยังไง Dragon Slayer ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย